Mari-P Channel
เบื่อไหมฟังเพลงดูวิดีโอหรือจะฟังนิยายเสียงต้องมากด skip ข้ามโฆษณา วันนี้ Mari-P Channel มี YouTube Premium ไม่ว่าจะดูคลิปฟังเพลงโหลดเก็บเอาไว้ ไม่มีโฆษณามากวนใจ และที่สำคัญสามารถดูคลิปแบบภาพคมชัด แบบ High Resolution ที่ YouTube Premium เท่านั้น โดยทีมงาน Mari-P ปลอดภัย ไร้กังวล ดูแลตลอดการใช้งาน add QR Code หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ วุ่นรักนักเย็บตอนที่ 50 การแถลงข่าวและคาวเลือด ด้านภูมา ณวันแถลงข่าว นักข่าวมาเยอะกว่าฆ่าคนตายก็เรื่องใต้เตียงชาวบ้านนี่แหละ ผมตีหน้าเศร้าพยายามเอาผ้ามาซับน้ำตาโดยมีม้าผมนั่งข้างๆ คอยกุมมือเหมือนแม่ที่รักลูกเหลือเกิน ผมขออธิบายก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้ได้มีกระแสว่าผมนั้นล็อกผลให้ลมิตาชนะ ไม่เป็นความจริงเลย นักข่าวทุกท่านเห็นแล้ว ว่าผมยืนยันแล้วว่าให้คะแนนเท่ากันทุกคน ผมถึงจะชวนคุณพี่นักข่าว มาให้คะแนนด้วย คุณพี่นักข่าวทุกคนไม่มีการบังคับใดๆ ส่วนหนึ่งของตรงนี้คือใครให้คะแนน ถ้าผมขอความเป็นธรรมช่วยยกมือได้ไหมครับ ว่าคนไหนโหวตให้คะแนนรมิตา คำขอของผมนั้นมันมาพร้อมกับน้ำตาทำให้นักข่าวเกินครึ่งห้องยกมือ ส่วนเรื่องเมียน้อยดิฉันขอพูดนะคะ ว่าไม่จริงค่ะ รามิตาคือภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย หมาตบหลังผมเบาๆ บอกต่อหน้าสื่อ ผมเลยต้องชูทะเบียนสมรสขึ้นมาโชว์นักข่าว เรารักกันจริงๆ รักกันมานานแล้ว เธอเป็นคนช่วยชีวิตผมในตอนที่ความทรงจำเสื่อม ก็ได้เธอดูแล มันมีเหตุผลอะไรที่ผมจะไม่รักเธอ ก่อนหน้านี้ผมอยู่ในชุมชนเล็กๆแถวพระราม2ทุกคนไปตามเรื่องของผมได้ในชุมชนนั้นได้ ผมไม่มีเรื่องต้องโกหกอะไร แต่ที่เงียบมาตลอดเพราะว่าผมเป็นผู้ชายพูดอะไรไม่ได้ แต่พอเมื่อคืน ผมต้องพบเรื่องที่สะเทือนใจที่สุดในชีวิตของผู้ชายคนหนึ่ง เมียของผมนั้นโดนผลักตกเวที เธอแท้งลูก ลูกของผมเด็กในท้องผิดอะไร สมควรตายเหรอ เขาสมควรหายไปเหรอครับ เขาผิดอะไร ผมเอาผ้าเช็ดหน้าที่ใส่พิมเสนขึ้นมาเช็ดตา วิธีไอ้สองมันทุเรศมาก มันน่ะชั่วหลบในเอาวิธีแบบนี้มาสอนผมได้ยังไงกัน นักข่าวคนหนึ่งยกมือขึ้นมาทำให้ผมต้องอนุญาตให้เขาได้ถาม ไม่อนุญาตได้ไงคนของเรา รู้มานานแค่ไหนแล้วคะว่าคุณลมิตาตั้งครรภ์ 2 เดือนครับ ผมรู้มา2 เดือนแล้ว เราดีใจกันมาก เราแต่งงานกันเงียบๆที่ปราสาทในสวนสนุก มันดีมาก ตอนแรกภรรยาผมไม่อยากจะแต่ง จนผมต้องหลอกเธอไป เธอเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่จิตใจดีมาก เธอเข้าใจว่าการแต่งงานของเรามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ไหนจะผู้หญิงอีกคนที่ที่บ้านหามาให้ ทั้งเรื่องคุณพ่อและคุณแม่ของผมที่คุยกับทางผู้ใหญ่เอาไว้ก่อนแล้ว ผมตอบคำถามด้วยน้ำเสียงของผู้สูญเสีย ค่ะ ทางเราได้คุยเจรจา ขอเจรจา ให้ยกเลิกเรื่องงานมั่น แต่ทางนั้นไม่ยอมเลย อ๋อหมาผมฉลาดไม่ตอบแบบเจาะจงอะไรเลย มาครับ ผมขอเถอะนะ น้องเขาจะเสียหาย แต่ฉันเสีย โธ่ จะพูดอะไร ทางนั้นก็คงจะหาเรื่องเราอยู่ดี ทางเรามันฝ่ายผู้ชาย เสียเปรียบทุกอย่างนั่นแหละ เอ้ย มาผมเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์ไปเลย ร้องไห้ฟูมฟาย กระซิกกระซิก ครับ ทางเราได้แจ้งตำรวจไปแล้ว ในขณะที่ถ่ายทอดสด มีกล้องที่ถ่ายภาพคนที่ผลักเมียผมเอาไว้ได้ ผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ แล้วคนนี้ไม่ใช่สตาฟของเรา ผมโชว์กระดาษที่พิมพ์ภาพของคนที่ผลักลินินได้อย่างชัดเจน จะเอาผิดคนที่ทำถึงที่สุดไหมคะ พอรู้ไหมคะว่าพวกไหน นักข่าวเริ่มยกมือถามกัน ผมเองก็ไม่ได้เจาะจง แต่แค่อยากจะบอกว่าผมไม่นิ่งนอนใจอีกแล้ว ผมไม่ทราบเลย ผมรู้แค่ว่า ผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด และให้กฎหมายเป็นคนจัดการ แล้วทางคู่หมั้นของคุณทราบไหมครับ ว่าคุณมีผู้หญิงอีกคน ผมบอกทันทีที่ผมจำเรื่องราวทุกอย่างได้ครับ น่าจะประมาณ 7-8 เดือนที่แล้ว ผมได้ขอโทษเธอจากใจจริง เพราะผมรักและเมตตา เธอคือผู้หญิงที่ทำให้ผมอยากเป็นคนที่ดีขึ้น ผมตอบแบบนี้จะกลายเป็นเมย์คือคนที่ไม่ยอมจบทันที ขอโทษนะเมย์ แต่การที่เธอรู้ว่าพ่อเธอจะทำอะไร แต่ก็ยังยอมให้เขาทำ ก็เท่ากับว่าเธอสมรู้ร่วมคิดแล้ว ทางนั้นไม่ยอมจบใช่ไหมคะ ผมไม่อยากพูดคำนี้เลย ผมรักลินิน แต่ไม่ได้แปลว่าผมอยากจะทำร้ายผู้หญิงอีกคน เฮ้ย โคตรพระเอก ตอนนี้คนด่าเมย์ไปเยอะแล้วหรอมั้ง โกรธไหมครับ ที่มีคนทำให้คุณสูญเสียลูก ไม่มีใครไม่โกรธครับ ไม่มีใครไม่เกลียด ไม่มีใครไม่เสียใจ ตอนนี้ผมเสียใจมาก เมียผมเสียใจยิ่งกว่า เราคุยกันว่า เราจะบริจาคเงินของใช้ และทุนการศึกษาให้เด็กกำพร้าที่ด้อยโอกาส เพื่อส่งบุญนี้ให้ถึงเทวดาน้อยๆของเราที่เสียไป คำตอบของผมนั้นทำให้ม้ารีบกุมมือทันที ถ้าจำได้แล้วแล้วทำไมไม่กลับมามั่นล่ะครับทำไมยังไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่น นักข่าวที่อยู่หลังสุดถามขึ้นด้วยสีหน้ายียวนกวนประสาท ก็ไม่ได้รักนะครับ ผมจะต้องเอาทั้งชีวิตไปผูกติดกับคนที่ไม่ได้รักเหรอ แล้วผู้หญิงที่ดูแลผมจนหายเจ็บป้อนข้าวป้อนยา เธอเงินเดือน 12,000จ่ายค่าเช่าบ้าน จ่ายค่าน้ำไฟดูแลหลานเล็กๆอีก2 คนเรากินไข่กันทุกวัน ไข่2 ฟองต้องกินกัน4 คน แต่ลินินภรรยาของผมนั้นไม่เคยบ่นว่าเหนื่อย ไม่เคยโวยวายเธอดูแลผมแม้ไม่รู้ว่าผมเป็นใคร เธอพูดคำหนึ่งขึ้นมา มันคือคำที่อยู่ในใจเธอพูดว่าต่อให้ผมเป็นขอทาน เธอก็พร้อมจะดูแลผมไปตลอดชีวิต มีเหตุผลอะไรครับ ที่ผมจะไม่รักเธอ โหยโหยได้มาพูดความดีของเมียออกสื่อดูเป็นคนคลั่งรักเมียสุดๆเลยแต่ผมก็รักเธอจริงๆนั่นแหละ แล้วงานแข่งขันนี้ที่บอกว่าจัดเพื่อเธอจริงไหมคะ เพื่อเธอในตอนแรก แต่เพื่อเธอในที่นี้หมายถึงดีไซเนอร์รุ่นใหม่ทุกคน ทางเราไม่จำกัดเลยว่าจะแบรนด์ไหน แล้ว แต่โจทย์ที่ได้คืออาวทั้งที่บอกว่ารับทุกแบรนด์แบบนี้มันจะดีเหรอครับ นักข่าวมันฟังที่ผมพูดไม่ทันจบมันก็ยิงคำถามใส่ผมทันทีโคตรเสียมารยาทเลย แล้วผมเป็นเจ้าของแบรนด์อะไรครับ ผมจะเซ็นสัญญาทำงานกับใคร ผมก็ต้องหาคนที่ทำงานร่วมกับเอาได้ตามที่แจ้งในผลรางวัลของผู้ชนะว่าจะเซ็นร่วมงานกับเอาแล้วจะให้ผมหาคนทำงานแนวไหนครับถ้าไม่ใช่แนวของเอา ก็เลยล็อกผลชนะให้ภรรยาของคุณว่างั้นใช่ไหมครับ ทำไมผมถึงต้องล็อกผลชนะด้วยล่ะครับผมเป็นเจ้าของบริษัทนะถ้าผมแค่อยากจะทำงานกับเมีย ผมแค่พาเธอเข้ามาทำงานเลยก็ได้ คุณภูวดลคะแล้วคุณรู้ตัวคนร้ายหรือยังคะว่าคนร้ายเป็นใคร ทางเรารู้ตัวคนร้ายครับตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานแล้วไม่อยากปลักปลำใครแต่ผมแค่อยากจะบอกตรงนี้ว่าผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด สุดของผมไม่ใช่เข้าคุกฟ้องร้องหรือขึ้นศาล แต่มันคือพังพินาศกันไปข้างหนึ่ง ผมยุติการแถลงข่าวเพราะผมบอกสิ่งที่ผมต้องการไปหมดแล้ว ตอนนี้ผมต้องกลายเป็นผู้เสียหายแล้วสิ ผมไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนทำแต่การแถลงข่าวนี้ทุกคนจะพุ่งเป้าไปที่ฝั่งลุงมานพทันทีถ้าบ้านผมหรือเมียเป็นอะไรอีกพวกมันจะถูกเพ่งเล็ง เพราะตอนนี้ทุกอย่างมันถูกชี้ไปทางนั้นจะเอาผิดทางนั้นต้องมีหลักฐานที่แน่นหนามากไม่งั้นอำนาจเงินจะพามันออกมาได้ ซึ่งตอนนี้นอกจากบุคคลก็ไม่มีหลักฐานอะไร แต่เพราะว่ามันไม่มีผมก็เลยต้องสร้างขึ้นมาถ้าหลักฐานผมอ่อนไปหรือไม่มากพอ จงจำไว้ คุกไม่ได้มีไว้ขังคนรวย ภูต่อไปจะเอายังไงต่อ มาผมถามในขณะที่เรากำลังนั่งรถกลับไปที่โรงพยาบาลจิตเวช มารู้อะไรมา ทำไมฉันฟันหญิงมาเป็นร้อยแต่ไม่มีใครกล้าเอาเรื่องฉันเลย แม้มันจะจบไม่สวยก็ตาม ทำไม เพราะฉันมีหลักประกันไง แล้วเมย์เองก็ทำให้ฉันมีหลักประกัน ฉันไม่เคยบอกว่าฉันเป็นคนดี แต่ฉันจะไม่ทำให้ชีวิตของฉันมีความเสี่ยง วันนี้ฉันจะส่งข้อความ และความเสี่ยงนั้น จะเกิดประโยชน์สูงสุด ผมฉีกยิ้มสวยๆ ผมไม่ใช่พวกชอบเอาคนนอกเข้ามายุ่ง แต่เมย์เองรู้ว่าพ่อตัวเองทำผิดและยังยอมให้ทำ ก็แสดงว่าสมรู้ร่วมคิดกันแล้ว แกถ่ายคลิปเหรอ ไอ้ภู แกเอาเขาแล้วยังถ่ายคลิปเขาอีกเหรอ ไอ้ลูกจิต ผมไม่ได้พูดสักคำว่าผมถ่ายคลิป มาคิดไปเองทั้งนั้น หรือมาอยากจะดูหนังที่มีลูกชายตัวเองเป็นพระเอกเหรอ ของแบบนี้ผมจะไปมีได้ยังไง แต่ผู้หญิงทุกคนมาถึงที่ห้องผมแล้วไม่รู้นี่ว่าผมมีจริงหรือเปล่า มันเป็นสงครามจิตวิทยา ผมจะปั่นให้ร้อนเป็นไฟเลยล่ะ ไอ้ภูมันชั่วมากเลยนะ แกจะไปขู่ไอ้มานพเหรอ มันรักลูกสาวมันอย่างกับอะไรดี ร้อนเป็นไฟแน่นะ มันรักลูกตัวเองแล้วผมไม่รักเหรอ ผมจะปั่นจนกว่ามันจะส่งคนมา ไม่นานหรอก เพราะว่าผมลงมือไปแล้ว ผมส่งหน้าที่นี้ให้พี่ปานเป็นคนทำ ผมให้พี่ปานกลับไปที่ชุมชนหาพวกเกเรที่นั่นเพื่อซื้อซิมมือถือ ที่ผมต้องการคือซิมที่มีตัวตน เพื่อให้พวกมันวิ่งวุ่นหาตัวคนที่ส่งคลิปที่ไม่มีอยู่จริง การที่พวกมันเสียเวลาไป1 วัน ก็จะซื้อเวลาให้ผมสร้างหลักฐานเพิ่มได้อีก1 วัน ทำให้คนหัวร้อนง่ายพุ่งประเด็นมาที่ผม ทำให้มันโกรธมากๆแล้วมาทำร้ายผม ผมจะยัดข้อหาพยายามฆ่าเพื่อปกปิดความผิดให้พวกมัน แกจะทำอะไร ทำไมแกทำอะไรไม่เคยบอกฉันเลย บอกยังไงบอกไปมาก็ห้ามดิ งานนี้มันอันตรายก็จริง แต่บอกเลยว่าสนุกแน่ เราจะวิ่งไล่ตามกันเป็นหนังอินเดียเลยล่ะ ดาลินิน พี่รันคะ พี่สองคะ เราเอาผิดทางนั้น ได้ทางไหนบ้างคะ ตำรวจมาสอบปากคำฉันแล้วก็กลับไป ไม่รู้เลยว่าทางนั้นจะตามเรื่องให้ฉันได้ไหม เอาจริงๆนะ หลักฐานของเราอ่อนมากเลยนะนิน มันไม่สามารถทำให้เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุได้เลยพี่คิดว่าเราแทบจะเอาผิดอะไรพวกนั้นไม่ได้ เราไม่มีหลักฐานอะไรเลย พี่รานทำหน้าเศร้า ปนไปด้วยความแค้น แต่มันถ้ากลับทำให้ฉันเจ็บปวดหัวใจ ลูกฉันต้องตายฟรีงั้นเหรอ ทำไมความจริงมันถึงโหดร้ายล่ะ คุณภูก็เลยกำลังสร้างหลักฐาน นินไม่ต้องห่วงหรอกอย่างผู้ชายคนนั้นจะไม่ยอมให้ลูกตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรมหรอกนะ ทุกอย่างมันกำลังดำเนินตามแผน วันนี้ไอ้อินกับไอ้แสงจะเอาตัวแอบฟังกับไฟล์ภาพวิดีโอมาให้เรา พี่สองพูดขึ้นมาหมายถึงอะไร สรุปแล้วไอ้อินนี่อยู่ฝ่ายเราหรือยังไง แต่มันเป็นคนที่พยายามจะฆ่าภูนี่ และถ้าพวกนั้นแรงกัดเราล่ะพี่สอง มันเป็นคนของทางนั้นนี่ ใช่ แต่ตอนนี้เป็นคนของเราแล้ว พี่สองหันไปมองหน้าพี่ลัน เหมือนมีอะไรในใจกัน พวกเขา พยายามวางตัวเหมือนแค่เพื่อนร่วมงาน เมื่ออยู่ต่อหน้าฉันหรือเปล่า ก็ยังไว้ใจไม่ได้อยู่ดี คนที่เคยคิดจะฆ่าผัวฉันมาแล้วครั้งหนึ่ง ยังไงก็ไว้ใจไม่ได้ พวกปรสิตที่อยู่ที่ไหนก็เกาะเขาไปทั่ว พี่รันคะ ข่าวเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ กระแสไปในทางไหน ส่วนใหญ่เข้าข้างเราค่ะ เนื่องจากคุณภูออกมาแถลงข่าวแล้ว ว่าน้องนินเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย กระแสโซเชียลเลยตีกลับไปว่าคุณหนูเมย์เองต่างหากที่ไม่ยอมจบ แต่มันไม่มีหลักฐานอะไรเลยค่ะ ว่าคุณหนูเมย์เป็นคนผลักในภาพที่คนของเราถ่ายได้ คือผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ค่ะ ที่ผลักน้องนิน พี่รันคะ ฉันอยากซึมเศร้า ฉันอยากจะใช้สื่อกดดันตำรวจ เอาพวกมันมาลงโทษให้ได้ เพียงแค่คิดน้ำตามันก็ไหลออกมา ฉันทั้งเสียใจ ทั้งแค้น ฉันอยากจะให้พวกมันสูญเสียดูบ้าง ตอนนี้เรากำลังรอผู้กำกับตินกลับมาจากต่างจังหวัดค่ะ ท่านผู้กำกับเคยเป็นอาจารย์ของคุณภู เรื่องนี้ตำรวจจะช่วยเราเต็มที่แน่นอน น้องนินอย่าร้องไห้เลยนะคะ พี่รันมองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสารและเวทนา พี่สองที่จะเข้ามาแตะพี่รันกลับโดนพี่รันผลักให้ถอยออกน้อยๆ พี่รันกลัวฉันรู้สึกไม่ดีงั้นเหรอ ฉันจับมือของพี่สอง มาวางไว้บนมือของพี่รัน ฉันไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว ที่ผ่านมาฉันอาจจะไม่เข้าใจความรู้สึกของตัวเองมากนะ แต่ไม่มีครั้งไหน ชัดเจนเท่าครั้งนี้ ต่อให้ฉันจะเศร้า ฉันก็อยากเห็นพี่รันมีความสุขนะ นี่ พวกพี่ไม่ต้องอึดอัดเวลาอยู่กับฉันนะ ฉันเข้าใจได้ ฉันอยากเห็นพี่รันมีความสุข ฉันไม่รู้สึกอะไรแล้วล่ะค่ะ เต็มที่เลยค่ะ รักกันให้ฉันเห็นหน่อยนะคะ เสียงเคาะประตูดังมาพร้อมกับพยาบาลที่ถือกล่องของขวัญมาให้ฉัน กล่องอะไร ใครส่งมา หรือมาจากภู ฉันที่ถูกห้ามขยับทำให้พี่สองต้องไปรับกล่องของขวัญจากพยาบาล แต่พอพี่รันจะไปเอามาเปิด พี่สองก็ดึงออก ไม่ให้พี่รันจับได้ ก็จะเขย่าเพื่อฟังเสียงที่อยู่ข้างใน ไม่ใช่ระเบิดใช่ไหม เบาๆน่ะน่าจะตุ๊กตานะหรือผ้า ไม่ใช่ของคุณภูแน่การส่งของขวัญมาแบบนี้มันคือการทับถมความเสียใจไม่มีทางที่คุณภูจะส่งยิ่งตุ๊กตายิ่งทำให้เมียตัวเองนึกถึงเด็ก คุณภูไม่มีทางส่งแน่ทิ้งเลยเดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อนให้คุณภูมาดูเองเถอะนะ พี่รันเสนอให้เก็บกล่องของขวัญสีชมพูหวานแหววเอาไว้ก่อน พวกมันเลือกจะจัดการฉันเพราะฉันอ่อนแอใช่ไหม พวกนั้นเลยพุ่งเป้ามาที่ฉัน เพราะฉันเจ็บปวดภูก็จะเจ็บปวดด้วยใช่ไหม พวกสารเลว ฉันเจ็บใจจัง เจ็บใจมากๆที่ตัวเองเป็นจุดอ่อนของเขา ฉันไม่ใช่คนดี ฉันมันก็แค่ผู้หญิงสลัม ในกล่องนั่นจะเป็นอะไรก็ช่าง แต่พวกมัน ต้องชดใช้ สงสัยจะอยู่กับคุณภูมากไปจริงๆด้วย พี่สองกระซิบบอกพี่รานแต่ฉันดันหูดีฉันเลยต้องรีบปาดน้ำตาและตวัดสายตาไปมองคนที่นินทาฉันระยะเผาขนน้องนินคะหมอบอกว่าอะไรห้ามเครียดใช่ไหมจะให้พี่ฟ้องหมอนาทีไหมคะ ห้ามเครียดห้ามเครียดได้ยินไหมคะ ที่นี่มีคนเครียดมากพอแล้วค่ะนอนเลยไม่งั้นจะฟ้องหมอนาทีมาลบความทรงจำนะคะถ้าจะเครียดแบบนี้ อยู่ดีๆก็ง่วงขึ้นมาเฉยเลยแล้วค่ะนอนกลางวันก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย ใครจะยอมให้มายุ่งกับความทรงจำของฉันกัน อีกด้าน แวะส่งไออินมันทีนะมันทำดีมากที่บอกที่อยู่ของพวกมัน ฉันจะโอนเงินให้ ถึงผมจะโดนพวกมันไล่ล่าแต่ผมภักดีทางนี้ดีซะอีกนะครับ ได้ไอ้แสงที่โดนมันไล่ออกมาเป็นบอดี้การ์ดผมเนี่ยสบายใจไปเยอะเลย อินพูดจาประจบสอพรอโดยไม่รู้เลยว่าทางของมานพไม่ได้เชื่อสิ่งที่มันพูดเลยสักนิดเพียงแค่หลอกใช้เท่านั้นไว้ฉันจะนัดแกออกมากินข้าวอีกนะ ด้วยความยินดีเลยครับท่าน ขอบคุณท่านมากนะครับที่มาส่ง ผมแอบส่งเอกสารของทางอาวระหว่างประเทศมาให้บอกเลยท่านจะได้ทั้งเดอะเอ็มและทำลายอ่าวได้ในเวลาเดียวกัน อินทราส่งยิ้มเจ้าเล่ห์ให้กับมานพเพราะตอนนี้เขากำลังได้เงินจากภูและจากมานพด้วย ดีฉันอยากจะขยี้คนที่มาทำให้ลูกสาวฉันร้องไห้ให้จมดิน วันนี้ฉันได้ส่งของขวัญไปให้มันด้วย นางแพทย์สยา ส่งอะไรไปหรือครับ ของที่จะทำให้มันเป็นบ้าเลยละที่ได้เห็น มานพส่งอินทราที่หน้าบ้านก็จะขับรถกลับบ้านของตัวเองอย่างอารมณ์ดีรถคันหรูเลี้ยวเข้ามาในคฤหาสน์หลังงามที่ตอนนี้มีคนมากมายมารอการกลับมาของเจ้าของบ้านทันทีที่เจ้าของบ้านลงจากรถแล้วเดินไปหาลูกสาวที่ยืนรอคุยธุระอยู่ที่หน้าบ้านเสียงดังบึ้มก็ดังขึ้น ป้า เมวดีหงายหลังก้นจำเบ้าด้วยความตกใจแต่คงไม่เท่ากับมานพเพราะรถคันหรูที่ตนนั่งมาเกิดระเบิดไฟลุกโชนเฉียดฉิวเพียงแค่เขาเดินออกมาไม่กี่ก้าวเท่านั้น ระเบิดลูกไม่ใหญ่พอที่จะทำให้ระเบิดเป็นวงกว้างแต่ก็มากพอถ้าเขาลงมาไม่ทันคงระเบิดตัวเขาตายไปแล้ว เฮ้ย ไออิน อีกด้าน น้องนินหลับไปแล้วล่ะค่ะข้างในกล่องมีอะไรคะรันที่อยู่จนลินินหลับไปแล้วเดินออกมาหาทุกคนที่นั่งอยู่ที่โซฟา ที่ห่างออกไป ตุ๊กตากระต่าย ที่ตัวชุ่มไปด้วยเลือด ภูมาพูดขึ้นมาพร้อมกับกำตุ๊กตากระต่ายตัวน้อยสีขาวที่เหม็นไปด้วยคาวเลือด โชคดีนะที่สองไม่ให้นินแกะไม่งั้นช็อกแน่ๆเลย ง่วงไหมคุณภูมาแล้วสองไปส่งรันที่บ้านดีกว่านะ สองเดินเข้าไปประคองหน้าของแฟนสาวที่ตอนนี้มีสีหน้าอิดโรยแต่คงไม่เท่าภูมาที่ไม่รู้ว่านอนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ไม่เป็นไรอ่ะช่วงนี้น้องนินจมอยู่กับความแค้นพูดแต่อะไรแปลกๆฉันน่ะกลัวใจเธอมากเลยอ่ะกว่าจะได้ไปเอาคืนพวกนั้นก็คิดไป97ตลบทั้งแผนจะทำให้ตัวเองซึมเศร้าต่อหน้าสื่อเพื่อที่จะกดดันตำรวจปกติความชั่วแบบนี้คุณภูคนเดียวก็พอแล้วอ่ะ ไม่ใช่น้องนินเลยสักนิด รันพูดความคิดของลินินที่เปลี่ยนไปหลังจากการสูญเสียลูกในท้อง ทำตามที่เธอขอ ถ่ายลงโซเชียลได้เลย ให้เธอได้ทำอะไรบ้าง คุณภูคะได้โปรดช่วยห้ามเมียด้วยค่ะ ไม่ใช่แบบนั้น เราต้องให้เธอระบายออกมาบ้าง ยังไงเธอก็เป็นคนที่เสียลูกนะ ถ้าไม่ให้ทำอะไรเลยความรู้สึกผิดมันจะถาโถมใส่ใจเธอลินินเป็นพวกโทษตัวเอง ตั้งแต่ตอนที่เลิกกับสองแล้วเธอจะเมาทุกวันแล้วเอาแต่พูดว่ามันเป็นเพราะเธอเรื่องนี้ก็เช่นกัน เอาแค่พอประมาณนะรันให้พื้นที่ที่เธอได้แสดงออก อย่าให้เธอต้องเอาตัวไปเสี่ยง ได้ค่ะคุณภูควรนอนบ้างนะคะ ฉันข่มตานอนไม่ได้เลยฉันกลัวว่าถ้าฉันหลับพวกมันจะมาทำร้ายนินอีก ถ้าไม่ใช่ว่ากล่องของขวัญวันนี้ถ้าไม่ใช่ว่าพวกตะเกียงวิเศษเป็นคนเอามาให้จากโรงพยาบาลเก่า ฉันคงจะต้องย้ายโรงพยาบาลเธอไปแล้ว เราแวงไปหมด พวกแกกลับไปนอนเถอะเอาไอ้ตุ๊กตาเปื้อนเลือดนี่ไปเผาด้วย ภูมาส่งกล่องของขวัญให้สองเพื่อให้สองเอามันไปให้พ้นสายตาก่อนที่ลินินจะตื่นขึ้นมาเห็น สองกับรันกลับก่อนนะคะนอนด้วยนะคะคุณภู รันและสองเดินออกมาจากห้องพักผู้ป่วยที่ตอนนี้มีบอดี้การ์ดยืนเฝ้าตั้งแต่หน้าห้องพักผู้ป่วยจนไปถึงลิฟต์นับแล้วก็ไม่ต่ำกว่า30คน ถ้าจะเฝ้าขนาดนี้ไม่ต้องกลัวคนมาทำร้ายแล้วล่ะมั้ง อย่างกับยกกันมาทั้งกองทัพนะ สองสะบดออกมาก็จะมองหน้าแฟนสาว เหนื่อยไม่มาก แต่ทำไมถึงได้ล้าแบบนี้นะ นี่สอง คืนนี้ไปนอนโรงแรมกันไหม หญิงสาวซบลงที่แขนของสองอย่างเหนื่อยล้า หวังเพียงเป็นที่พักพิงในยามที่เจอเรื่องร้ายๆเช่นนี้ บ้านสองก็ได้นะแม่อยากเจอรันน่ะ ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวคุณแม่สองมองรันไม่ดีนอนโรงแรมสบายใจกว่า เราจะดังแค่ไหนก็ได้เช้าค่อยกลับบ้านกัน เวลางานกอดไม่ได้จูบไม่ได้หอมไม่ได้ตอนเนี้ยอยากทำย้อนหลังอ่ะ เสียงออดอ้อนของหญิงสาวทำให้สองต้องพยักหน้ารับกับความสัมพันธ์คบกันแบบแอบๆแม้ตอนนี้ป้าเธอจะไม่อยู่ก็ตาม รันพูดแบบนี้สองจะขัดใจลงเหรอ นี่ ลองม่านรูดดูไหมอ่ะไม่เคยเข้าสักทีอยากได้แบบห้องแปลกๆแบบในหนังมีปะ หญิงสาวมีท่าทีตื่นเต้นเหมือนลืมความเหนื่อยล้าไปแล้ว งั้นขอลองหาก่อนนะ เฮ้ยรักคุณจังเลยสองโอบหญิงสาวเข้ามากอดเอาไว้แล้วจุ๊บลงที่หัวของเธอเป็นรางวัล จะรักได้ก็ต้องเอาไอ้ตุ๊กตาสยองนี่ไปเผาทิ้งก่อนนะสยองซะไม่มีอย่าหมดอารมณ์เลยรันทำท่าขนลุกกับตุ๊กตากระต่ายที่ส่งกลิ่นคาวคลุ้งของเลือดสัตว์ มันกะเอาให้นินเป็นบ้าเลยนะเนี่ยสงครามประสาทขนาดแท้แต่เชื่อเธอเจอคนประสาทกว่าเราจะไปที่ คลืดคลืดคลืดคุณนายคอลลิ่ง สายที่เข้ามาทำให้รันต้องรีบรับสายทันที ค่ะคุณนาย รัน ไออินมันถูกเก็บแล้วนะ โดนยิงตายคาบ้านเลย ผู้ทำหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แน่นอนแผนการครั้งนี้ของเรา เราจะไม่ฆ่าใครคุณภูไม่ฆ่าใครแน่นอนค่ะ เฮ้ยโล่งใจมีการตายแบบนี้ ฉันคงจะไปฮ่องกงเร็วๆนี้ไม่ได้ แผนต่อไปของไอ้ภูคืออะไร เอาตรงๆนะคะรันไม่ทราบเลยค่ะรันตอบออกมาตามความจริงเพราะเธอไม่รู้เลยว่าเจ้านายของเธอกำลังคิดอะไรอยู่ผิดกับซองที่พยายามจะหลบตาเพราะเขานั้นรู้ทุกอย่างว่าแผนการครั้งหน้ามันจะหนักหนาและหนักหน่วงกว่าตอนนี้มากนัก รู้อะไรไหม ปีศาจที่มันเคยตายไปแล้วเมื่อมันกลับมา มันจะร้ายขึ้นไป2 เท่า คืนนี้กลับบ้านไหม คือ รันอยู่เฝ้าคุณภูกับน้องนินค่ะ งั้นเหรอตามนั้นใส่ถุงด้วยนะสาลิกาเอาฉันตายเลยล่ะ ไม่ใช่นะคะคุณนาย จบการสนทนา อะไรมองหน้าสองทำไม ยัง ยังอะไรครับ สองเริ่มเกิดอาการเลิ่กลั่กในท่าทีของรัน ยังไม่ไปซื้อถุงยางอีก โปรดติดตามตอนต่อไป ปีศาจที่มันกลับมาจากความตายมันจะร้ายขึ้น แล้วแผนการครั้งนี้ของพี่ภูคืออะไร ทุกคนจะยอมทำตามแผนของพี่ภูไหม แล้วเรื่องราวตอนหน้ามันจะเรียบง่าย หรือว่าลุกโชนขึ้นกว่าเดิม การที่ต้องเล่นงานศัตรูในตอนที่เราอยู่ในที่แสงสว่าง มันช่างยากเย็น คุณผู้ฟังคิดว่าพี่ภูจะทำยังไงกับเรื่องนี้ต่อคะ ลองเม้นคุยกับแอดหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นิยายเสียงเนื้อหาแน่นไม่มีตัดออก by Mari-P Channel สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่ MEB Book Market หรือจะฟังกันแบบฟรีๆ ได้ที่ Mari-P Channel ไปฟังกันเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยล่ะ